จ้าเอ ทำอะไรกันอ่ะ ทำอะไรกันอ่ะ พี่เลทำอะไรอ่ะ
อย่าพูดดีกว่าเดี๋ยวผิดใจกับพี่เล
พระร้อยองค์
อันนี้คือพระร้อยองค์จริงฮะ
ซื้อมาเต็มเลย เฮ้ย อีกลูกนึงฮะ
เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ต้องเล็งกันนะ
โอ้ ตกหมาตาย
เพื่ออะไร คือพี่มีเป็นร้อยเอเคอร์เลย พี่เล็งตรงนั้นทำไม
ต้องรอแห้งอีกโอ้ย ทำอะไรต้องรอแห้ง นี่ก่อน พันเดียวก็พอ
ยังไงวะ เฮ้ย เหี้ย
ยิงเข้าใกล้พอไงดิ
เดี๋ยวมันจะโดนหัวพี่เล พี่เลเดี๋ยว
อุ้ย อุ้ยเฮียเอาเฮ้ยมีจริงด้วย
แจ็คเอา
เฮ้ยหน้าประลองเวทไตรภาคีว่ะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยเฮีย
ย้อนกลับ
ไอ้เหี้ยแม่ง
ต้นไม้
หมดแล้ว
ก็เจ็บนะ
รู้ไงเจ็บเคยโดนไง
เมื่อกี้มันก็ชิ่งชิ่งตะเกียบอยู่ ตอนนี้มันยิงกูเข้ากลัว